สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพล.อีสานบ้านโนนพี่น้อง มื้อนี้เอาบรรยากาศมาสูบปลาสาพี่น้อง นะครับ สูบปลาสาว่ามานบ่มานพี่น้องมื้อนี้ นะครับมาเมืองน้ำกันนะครับมาผู้เดียวตอนนี้ มาเตรียมไว้พี่น้อง เตรียมที่เตรียมได้นะครับแล้วลูกหลานมาเขาสิ ลงมือสูบ ครับบรรยากาศ น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง ครับเช้านี้เตรียม เครื่องไปสูบปลาสาพี่น้องแต่เช้ามืดเลย นะครับ อันนี้6 โมงเลยนะพี่น้อง6 โมงแล้ว6 โมง10 20 นาทีแล้ว เตรียมรถ โมง 10 นาที เตรียมอุปกรณ์ไปสูบปลาพี่น้อง ยังบ่แจ้งอยู่ ครับ 6 โมง 10 นาทีตอนนี้ก็มาหอดหน้าแล้วพี่น้องหอดสาแล้ว นะครับอุปกรณ์ ครับ ออกบ้าน6 โมง แจ้งแล้วพี่น้องมานี่ ครับเด้อมื้อนี้มามุมบรรยากาศสูบ ปลาสาน้ำกันพี่น้อง เตรียมมาแล้ว ตอนนี้ก็มาหอดหน้าแล้วพี่น้องหอดสาแล้ว นะครับอุปกรณ์ ครับ ออกบ้าน6 โมง แจ้งแล้วพี่น้องมานี่ ครับเด้อมื้อนี้มามุมบรรยากาศสูบ ปลาสาน้ำกันพี่น้อง เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ลงก่อนพี่น้องมานี่ เตรียมมาผู้เดียว นะครับสากันได้ ตั้งเครื่องแล้ว กล้วยพี่น้อง ครับ ตอนนี้ น้ำบกไปเครื่องสาแล้วพี่น้อง มีปลาบ่อนหน่อยๆพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นปลาค่อใหญ่พี่น้อง มันอากบ่พี่น้อง นะครับพี่น้อง พี่น้องมาลุ้นกันพี่น้อง น้ำบกไปเคิ่งสาแล้ว เดี๋ยวอีกบ่กี่ชั่วโมงพี่น้องสิได้เก็บปลาแล้ว มามองบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเมือง เก็บปลาเล่นตมแก้หนาวนะครับ บ่รู้ว่าปลาสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้ำบกไปเคิ่งสาแล้ว มื้อเช้านี่เครื่องติดยากยากพี่น้อง มันหนาวบ่หรือจั่งใดนะครับ กว่าสิติดได้ จนสวยมาแต่เช้า บรรยากาศ ทีมงานเก็บปลาสั่งตรงจากกรุงเทพฯพี่น้อง
ว่าจะบอกเขาหอมเลย
นั่นๆ ย่างไปนั่น เอาละว่ายาดองนั่น ยายเจน จัดไปเลย ยายเจน เอาละว่ายาดองนะ
เอามาแล้วสามขวด ดองไว้จะได้ท่าน
ดองเมื่อวานนี่
อันนี้มันก็สิหวานดี
ครับ ตูมตามมันว่าดองไว้แน่ว่าซั่น ได้ดอง
กัด โอ้ กัด บู
โอ้ย เจ็บขา ดึกดึกขึ้นมาพี่ ฮะ
มันมาเลยมาหาอันหินออกมันมาตรง
บ่
โอ้รสชาติจาก
บรรยากาศ บรรยากาศตรงนา นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งหันมาดูเบิ่ง
ครัว เรียบพักหยัง
เอา
โอ้ยแล้วเป็น
อะไรลงมา
มาสำเนียนเจ้าของนี่แม่โอ้โหนั่น
น่าจะท้องมีผล
มาเท่าไหร่ลงมาแม่
อะไรลงมา น่าจะท้องมีผล
มาเท่าไหร่ลงมาแม่
อะไรลงมา ไอ้นี่ขึ้นไปอีกสต้นไปเอาใบไม้ไม่เลื้อยกวางง่ายๆนี่
ลงไหลไป
ไปทางบ้าน
พ่อใหญ่เสิร์ชแล้วเริ่มงมแล้วพี่น้อง งมปลาแล้ว โอ้พี่น้องเลย เช้าหาหยังเช้าหาเอียนบ่ ปลาซ่อนน้ำใบไม้
บ้านสวัสดีค่ะ
ส่งรอยเก็บป่าทีมงานรอยเก็บป่า
เดี๋ยวบอกนะว่าหอบปลากระป๋องไม่ดี
ส่งรอยป่าบก
เอาลูกเคยไปอย่างจังว่าเอิญมาอย่าง
ครับใกล้สิบกแล้วพี่น้อง ผู้คุ้มเครื่องพี่น้อง ส่งรอยเก็บป่า ส่งรอยเก็บป่าเลยพักสมอง ฝึกสมองกัน ปลาบ่มี น้อยกว่าปีกายนี่ มีปลาเนาะ มีตัวใหญ่ตัวเดียวมั้ง มีตัวใหญ่ตัวเดียวกูจับได้ละเทพ
เออ โอ้มัน เดียวละติ
โอ้ย ปลาเลือดเขากินมัน
เป็นอ้ายว่าคือ
ติด
แต่ว่าก็บ่มีหอยลง
มาแล้ว แล้วเขาช็อตเอาเนาะ เขาซิดเบ็ดเอา ปลา โทรศัพท์ไผบ่เฒ่า โทรศัพท์ไผว่ามันแบตเบิดล่ะ
เออ แต่มันก็มีแต่เงินข่อยเนาะ
ยกไปให้กูได้นะของเกียร์น้ำดีนะ บ้าบอคอแตก
ใส่
ได้ที่แล้ว เฮ้ย สู่กัน
มากับซ้ำเฮียนเจ้าของ
เอา มาสูบปลา จ้างสูบที่ป่านี่
ทั้งน้ำมัน ทั้งเคียง ทั้งเสียเงิน
เออ มาแล้วจะสดใสดอก
ผู้ใดเป็นผู้ใดเงิน ผู้ใดเป็นผู้ใดเงิน
หมู หมูได้เงิน
มาผู้ใด โอ้ ตัวนี้มัน มาใหม่ บ่ทันได้ตายยังดิ้นอยู่
ไปลุกไปโน่น
ได้มั้ง
สร้างมัน โอ้ย เจ็บขา
นอน
ดึก ดึกขึ้นมาพี่ มาซ้อมมามาซ้อม
เฮ้ยแม่แม่แม่ว่ายังเหลืออยู่นี่ เขาปลาคอบ่
ว่าร้องปฏิบัติ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยจ้านี่ ขอจับเอง
ถ่ายบ่ฮะ
เอาไปกินเด็ดบ่ อีมึงก็พันให้ทำท่าถามมึงเด้อ
น้าลมบอนมาเรียก
โอ้ที่ทำท่าถามอยู่ดอก
อันข่อยก็บ่รู้ป้าข่อยถามผู้ใดผู้ใดก็บ่บอกข่อยว่าผู้ใดว่าเพิ่นเป็นหยัง แต่ว่า เห็นแต่เลือดจนแห้ง
เนี่ยเขานี่แหม่
เขาได้หรอ
โอ้ย
เจ้าเข้าใจอยู่บ่
เข้าใจอยู่จักเขาได้
บ่ถือบ่เนี่ยเขานี่แม่นนะ ก็จะว่าให้จะหาตะเกียนนะ
ของเราของงง
บ่ได้สิไปพูด
เอามาเถอะ
น้ำมันนี่แล้ว มันก็ง่างอยู่ จับย่านคือกับย่านปลาดุก
สร้างโตมาจากกรุงเทพซุมจับปลาเลยย่าน <laughs> ย่านยายกินบ่
สีม่วงบ่มีมีแต่สีขาว เสียมาหน้าป้าเราสิดอง ขันมาบ่โทรหาไปดอก
ครับหลังจากกินข้าวอยู่ท่งนะครับ สูบปลาสาเสร็จแล้วครับ ตอนแลงก็เฮ็ดแปะซะกินอยู่ในบ้าน นะครับม่วนซื่นกัน
เอาไหลลงมา
มาสำเนียนเจ้าของนี่แหม่โอ้โหนั่น
ใบเนื้อมา
<laughs>